ผิดคำสาบานกับท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณเจ้าแห่งยักษ์และพูดผี เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ทั้งหมดมีหน้าที่ในการดูแลปกป้องและคุ้มครองโลกมนุษย์ โดยท้าวเวสสุวรรณมีที่ประทับอยู่ทางทิศเหนือ ตามตำนานของพระพุทธศาสนาได้บอกเล่าว่า อดีตชาติของท้าวเวสสุวรรณครั้งที่ยังเป็นมนุษย์ ท่านเป็นพราหมณ์มาก่อน เป็นพราหมณ์ที่ใจบุญหมั่นทำกุศลและคอยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ท่านได้เปิดโรงงานค้าขายหีบอ้อยจนกลายเป็นมหาเศรษฐี จากความดีและความสามารถที่เหลือล้น แต่ท่านไม่ได้เห็นคุณค่าของเงินในมุมมองที่มนุษย์คนอื่นเห็น เมื่อได้เงินทองมาไม่ว่าจะจำนวนมากหรือน้อย ท่านจะบริจาคให้กับบุคคลยากไร้ ท่านทำแบบนี้เสมอมา จนกระทั่งพระพรหมและพระอิศวรได้มองเห็น และให้พรความเป็นอมตะแก่ท่าน จนท้าวเวสสุวรรณได้กลายเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปฐพี และขึ้นชื่อว่าเป็นเทพแห่งความร่ำรวย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการบูชาท้าวเวสสุวรรณถึงเป็นเคล็ดลับสู่ความร่ำรวย ความปัง นอกจากนี้ยังมีตำนานเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณอีกมากมาย เพราะท่านเป็นเทพที่มนุษย์หลายเชื้อชาติศาสนานับถือ โดยชาวจีนจะเรียกท่านว่าชัยซิงเอีย หรือเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย ตามหลักทางพระพุทธศาสนาจะเรียกท่านว่าท้าวไพศพ เมื่อพูดถึงท้าวเวสสุวรรณนั้น จะเห็นว่าแทบทุกวัดจะมีการสร้างรูปหล่อรูปปั้นหรือรูปภาพของท้าวเวสสุวรรณ เพราะมีความเชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณจะเป็นผู้ดูแลรักษาพระพุทธศาสนา และคอยควบคุมวิญญาณร้ายไม่ให้มารบกวนผู้คน หากจะกล่าวถึงความศักดิ์สิทธิ์และอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของท้าวเวสสุวรรณแล้ว หนึ่งในนั้นที่จะต้องกล่าวถึงก็คือท้าวเวสสุวรรณวัดดงจังหวัดนครนายก ที่มีการเล่าขานกันในเรื่องของความขลังความเฮี้ยนกันขนาดที่ว่า ผิดคำสาบานจนทำให้ต้องจบชีวิตกันเลยก็ว่าได้ ซึ่งมีเรื่องเล่ากันว่าในปีพ.ศ. 2565 เกิดเหตุคนร้ายเข้ามางัดประตูห้องเก็บค่าเช่าที่ดินของวัด ได้เงินสดไปกว่า 30,000 บาท โดยกล้องวงจรปิดของทางวัดสามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้อย่างชัดเจน ภายหลังจากที่คนร้ายขโมยเงินของทางวัดไปแล้ว ได้ขี่จักรยานยนต์หลบหนีออกจากวัดไปได้ไม่ไกล ก็ประสบอุบัติเหตุ ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถบรรทุก 18 ล้อ จนเสียชีวิตในคืนนั้นนั่นเอง ซึ่งภายหลังจากที่ทางวัดตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด จึงทราบว่าผู้เสียชีวิตคือคนร้ายที่เข้ามาขโมยเงินของทางวัดไปนั่นเอง และคนร้ายรายนี้ก็เป็นคนที่มาช่วยงานอยู่ในวัด และเคยมีประวัติชอบลักขโมย จนไม่ได้รับความไว้วางใจจากใครทำให้คนร้ายรายนี้เคยเอ่ยปากสาบานต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่ในวัดว่าจะเลิกเป็นขโมย ถ้าไม่เลิกขอให้มีอันเป็นไป แต่สุดท้ายก็ไม่เลิก แล้วยังเข้ามาขโมยเงินของทางวัดไปอีก และในที่สุดก็ต้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุตามที่ได้เคยสาบานกับท้าวเวสสุวรรณไว้นั่นเอง